สวัสดีค่ะคุณวรชัย
คุณเอื้อยสวัสดีครับ <coughs> สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะเดี๋ยวให้แจ้งกำหนดการก่อนไหมที่จะจัดงานของอดีตนายกนะคะจะจัดขึ้นที่ไหนยังไงขอสรุปสั้นๆเลยค่ะคุณวรชัยค่ะ
ครับ คืออย่างนี้ครับผมเนี่ย เตรียมงานก่อนที่ท่านทักษิณจะออกมา ว่า พี่น้องเราเนี่ยที่ เป็นเสื้อแดงที่เป็นฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ย ผมต้องย้ำว่าพี่น้องเสื้อแดงฮะและก็เป็นเสื้อแดงที่ยังรักประชาธิปไตยอยู่ เขา รู้สึกว่ามันห่างเหิน มีความรู้สึกว่าไม่ได้พบกันไม่ได้เจอกันแล้วก็คิดถึงกัน
ค่ะ
ก็เลยมาปรึกษากันว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ย เราจัดงานสังสรรค์เพื่อพบปะพูดคุยกันให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ที่อิมพีเรียลสำโรง ในวันที่ 25 ตั้งแต่ 5 โมงเย็นเป็นต้นไป อิมพีเรียลสำโรงชั้น 6 ครับ
อืม
ก็เรียนเชิญพี่น้องที่รักประชาธิปไตยทุกท่านนะครับ ทั้งเสื้อแดงเสื้อส้ม ใครที่ยังรู้จักกันอยู่เราก็ไม่เลือกที่รักมักที่ชังเชิญครับ
อ๋ออ๋อ
แล้วก็พอดีกับว่า ท่านนายกทักษิณเนี่ย ท่านได้พักโทษ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลี้ยงเพื่อส่งกำลังใจไปให้ท่านนายกทักษิณด้วยว่าพี่น้องเสื้อแดงเนี่ยเยอะเยอะวันนั้นจะมาเต็มฮอเลยหลายพันคนนะครับ
โอ้ปะ
จะส่งกำลั
ค่ะค่ะค่ะคุณวรชัย
งใจร่วมกัน ส่งกำลังใจไปให้ท่านทักษิณได้แข็งแรงไวๆ เพื่อที่จะได้เอาความคิด ความสามารถความรู้เนี่ย มาช่วยกันในการแก้ปัญหาวิกฤตของประเทศที่กำลังเป็นอยู่ในวันนี้นะครับ
ค่ะ ประเมินตัวเลขเป็นหลักพันคนเลยใช่ไหมคะ
หลายพันฮะหลายพันฮะ
หลายพันเลยแล้วก็
ธรรมชาติไม่มีการจัดตั้งแน่นอน
อ๋อแล้วก็เชิญไปทุกสีเสื้อด้วยทั้งส้มทั้งแดง
ผมเชิญนะ
ค่ะ
คนที่รักประชาธิปไตยผมเชิญหมดนะ
ทีนี้งานนี้เนี่ย <laughs> วัตถุประสงค์ของการจัดงานตกลงนี่คืออยากจะเจอกันหรือว่าเป็นเพราะว่าเป็นช่วงที่อดีตนายกมาพักโทษพอดีคะแล้วจะให้กำลังใจเขา
คืองานนี้เนี่ย เราเตรียมงานไว้ ก่อนแล้วก่อนที่ท่านนายกทักษิณจะได้รับการพักโทษ แต่ว่า ก็ ไม่ต้องพูดอ้อมค้อมหลีกเลี่ยงกันหรอกครับว่างานนี้เนี่ย
ค่ะ
มันก็มีส่วนที่จะจัดเพื่อให้กำลังใจท่านนายกทักษิณด้วย
อ๋ออ๋อ
แล้วก็จะได้ ความเหงาความเงียบความไม่คุยกันไม่ได้เจอกันด้วยความคิดถึงซึ่งกันและกัน
อืมอืมอืม
เราก็ต้องการพบกันคุยกันปรึกษาหรือมีการปราศัยกันบ้างมีแกนนำมาบ้างมีผมมีคุณสมชายไพบูลย์มีคุณพายัพมั่นเกตนะครับโดยเฉพาะเนี่ยท่านสงครามกิจเลิศไพโรจน์เนี่ยซึ่งเป็นแดงตัวพ่อสมุทรปราการเนี่ยวันนี้ท่านก็เป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี
ค่ะ อืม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 
ท่านก็อนุเคราะห์สถานที่
ค่ะค่ะ
อนุเคราะห์ช่วยกันเรื่องอาหาร ร่วมกันพี่น้อง เสื้อแดงที่พอมีกำลังก็ จะนำอาหารมาเลี้ยงเป็นซุ้มเป็นซุ้มหลายสิบซุ้มฮะ 40-50 ซุ้ม
อืมอืม อ่ะโอเคค่ะ
ครับ
ค่ะเข้าใจเรื่องของกำหนดการตรงนี้แล้วเข้า
ครับ
เนื้อหาจริงๆแล้วนะคะคุณวรชัยถามด้วยความเคารพจริงๆเรายัง มั่นใจหรือว่าคิดว่าคนที่ยังคิดถึงคุณทักษิณเนี่ย ลดน้อยลงไปไหมคะถามตรงๆเลย
ผมว่าอย่างนี้นะ ท่านทักษิณเนี่ย เราต้องยอมรับว่าในรัฐบาลที่ท่านทักษิณเนี่ย บริหารประเทศเนี่ย ความสุขความสมหวังทั้งเศรษฐกิจการเมืองสังคม มันดีไปหมด ศักดิ์ศรีของประเทศมันก็เหนือชั้นกว่าความเป็นอยู่เหมือนปัจจุบันนี้ เพราะฉะนั้นไอ้ความสุขที่คนได้รับในยุค รัฐบาลสมัยไทยรักไทยเนี่ยมันยังดำรงอยู่ นะครับแต่ว่าเด็กรุ่นหลังเนี่ย อาจจะไม่รู้จักท่านทักษิณมากมายเท่าไหร่แต่ว่ารุ่นอายุ
อืมอืม
40 50 ขึ้นเนี่ยผมว่าก็ยังคิดถึงท่านทักษิณเยอะมาก
ค่ะค่ะ
วันนี้เนี่ยผมยังยืนยันนะครับว่า คนรุ่นที่เคยร่วมต่อสู้กันมา ที่อายุตั้งแต่ 45 ขึ้นไปเนี่ยยังรักท่านทักษิณเหมือนเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลง
อืมอืมอืม
เพราะว่าเราจะเห็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย เราจะเห็นว่าปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยคนยังส่งกำลังใจ ยังพูดถึงการเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
คนก็ยังพูดถึงท่านนายกทักษิณพอสมควรมากมาย
อืม
นะครับถือว่าเป็นเรื่องที่ท่านนั่งอยู่ในหัวใจของประชาชนได้ยาวนานขนาดนี้เนี่ย
ค่ะค่ะ
ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ
ก็
และ
คิดว่ายังเหมือนเดิมยังรักท่านเหมือนเดิม
ผมว่าไม่เปลี่ยนแปลงหรอกครับไม่เปลี่ยนแปลงแล้วคนยังเชื่อมั่น
ค่ะ
ในตัวท่านนายกทักษิณทั้งต่างประเทศและในประเทศเพราะว่าความเชื่อมั่นของประเทศไทยเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่สุด
อืม
ความเชื่อมั่นเกิดจากท่านทักษิณที่ได้พักโทษแล้วก็กลับประเทศ
อืม
การลงทุนการท่องเที่ยว ท่านมี connection กับต่างประเทศหลายประเทศนักธุรกิจท่านก็รู้จักทั่วโลก เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยในเมื่อความเชื่อมั่นกลับสู่ประเทศไทยเนี่ยการลงทุนตามมาการท่องเที่ยวตามมาการส่งออกตามมาแล้วการค้าการขายก็จะดีขึ้นนะครับ
ค่ะค่ะ
นี่คือสิ่งสำคัญ
ค่ะค่ะ ก็คุณวรชัยฉายภาพ
นั่นคือความหวังของคนไทยทั้งประเทศครับ
ค่ะคืออย่างนี้คุณวรชัยอาจจะพูดถึงผลงานของนายทักษิณในอดีตด้วยนะคะก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในอดีตแต่ว่าตอนนี้เนี่ยกระแสมันอาจจะเปลี่ยนไงคะคุณวรชัยอันนี้เอ้ยไม่ได้หมายความว่าเปลี่ยนไปแบบไหนนะคะแต่ก็คือหลายมุมจากที่เรานำเสนอข่าวมีการวิพากษ์วิจารณ์กระบวนการยุติธรรมต่างๆหลังจากที่คุณทักษิณกลับมาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมก็มาเข้าสู่เรือนจำแต่ก็ไม่ได้อยู่เรือนจำไปอยู่โรงพยาบาลตำรวจมาสู่การพักโทษที่บ้านจันทร์ส่องหล้าก็ถูกทำให้วิพากษ์วิจารณ์ว่าไม่ได้ยุติธรรมอย่างนั้นนะคะ
ครับ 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 ครับคืออย่างนี้นะครับ กระบวนการ การบริหารโทษเนี่ย เราต้องยอมรับว่า ท่านทักษิณเนี่ย เป็นอดีตนายกรัฐมนตรี แล้วท่านกลับเข้ามาเนี่ยวันนั้นเนี่ยท่านก็ไปที่ศาล แล้วศาลก็พิพากษาว่าต้องติดคุก
ค่ะ
แล้วท่านก็เดินเข้าไปในเรือนจำ แล้วก็ไปพิมพ์มือ แล้วก็ระเบียบต่างๆเนี่ยทำครบหมดฮะ แล้วก็ท่าน พอเข้าไปในเรือนจำก็ถือว่าถูกควบคุมตัวแล้วนี่คือการควบคุมตัวแล้วแล้วท่านอาจจะเดินทางมาไกล แล้วก็เหนื่อย ในวันนั้นน่ะอาจจะเครียดเพราะว่าสิทธิเสรีภาพที่เคยได้รับเนี่ย มันก็ถูกกำจัดสิทธิเสรีภาพหมด คนเนี่ยมีเสรีภาพพอเข้าคุกปุ๊บเนี่ย มันจะเปลี่ยนทันที มันจะเปลี่ยนทันทีมีความรู้สึกที่จะเครียดนะ
ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านเคยอยู่ต่างประเทศมีความสุขมีเสรีภาพสะดวกสบายทุกอย่าง พออยู่ในคุกเนี่ยถูกกำจัดสิทธิเสรีภาพเนี่ยท่านอาจจะมีความเครียดความเครียดบ่อเกิดของโรคหรือว่าโรคที่เป็นอยู่เนี่ยมันก็กำเริบนะ
ค่ะค่ะคุณวรชัย
แล้วคืนนั้นก็ถามท่านไปโรงพยาบาลทุกคนก็เห็นอยู่ แล้วพอไปอยู่โรงพยาบาลเนี่ย มันก็ไปอยู่ห้องสี่เหลี่ยมนั่นแหละครับมีเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์มาควบคุม ไปอยู่อย่างนั้นเนี่ย ถ้าสมมติว่าท่านทักษิณเนี่ยได้สิทธิพิเศษไปอยู่โรงพยาบาลเนี่ยท่านก็สามารถไปไหนได้สิออกไปข้างนอกได้สิไม่ถูกกำจัดสิทธิเสรีภาพสิพบกับใครได้สิใช้โทรศัพท์ได้สิใช่ไหมครับแต่ว่าท่านก็อยู่ในระเบียบของราชทัณฑ์ทุกอย่างครับ
ค่ะค่ะค่ะ <laughs> อ่ะก็คือ
แล้ว
มั่นใจว่าอยู่ในระเบียบนะคะ
ในระเบียบแล้วก็อีกเรื่องที่สำคัญเนี่ย การพักโทษเนี่ยไม่ใช่สิทธิ์ของผู้ต้องขังฮะ
ค่ะ
การพักโทษเนี่ย มันจะต้องมีเงื่อนไขที่สามารถที่จะพักโทษได้ผมติดคุกมาแล้วครับ ผมอยู่3 เดือนผมต้องการพักโทษเหมือนกันนะ แต่พักโทษไม่ได้เพราะไม่เข้าเงื่อนไขระเบียบของราชทัณฑ์ ก็ไม่สามารถที่จะพักโทษได้แล้วการพักโทษเนี่ยมีคณะกรรมการราชทัณฑ์ถึง19หน่วยงาน
ค่ะ
หมอตำรวจสาธารณสุขราช ตำรวจแล้วก็แพทย์สาธารณสุขหลายหลายหน่วยงานนะที่จะต้องเป็นกรรมการ19คนนะฮะมาพิจารณาว่าใครที่จะได้สิทธิ์ในการพักโทษเข้าเงื่อนไขระเบียบของราชทัณฑ์หรือไม่
ค่ะค่ะ อ่าอ่าค่ะค่ะ
แล้วใครจะเอาคอขึ้นเขียงอ่ะว่าถ้าท่านทักษิณไม่ได้รับสิทธิ์พักโทษเนี่ย
อืม
ผิด การร้องเรียนวันนี้
ค่ะค่ะ
ก็มีคนไปร้องเรียนปปช.แล้วว่าคณะกรรมการเนี่ยผิดพลาดยังไงเพราะฉะนั้นถ้าไม่เข้าเงื่อนไขใครจะเอาคุกเพื่อที่จะขังตัวเองนะครับใครจะเหยียบคุกอยู่ข้างหนึ่งนะครับขาน่ะ
ค่ะค่ะ
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยการพักโทษไม่ใช่สิทธิ์ของผู้ต้องขังท่านทักษิณก็อยากพักโทษผมก็อยากพักโทษแต่ว่ามันต้องเข้าเงื่อนไขที่ระเบียบราชทัณฑ์เขากำหนดไว้
เออเออ
ขนาดใช้ คุมขังนอกเรือนจำเนี่ยระเบียบที่ออกมาปี63เนี่ยท่านก็ไม่ได้ใช้ระเบียบอันนั้นราชทัณฑ์ก็ไม่ได้ใช้ระเบียบอันนั้นใช้เงื่อนไขปกติของราชทัณฑ์นะ ก็คือ 1 ใน
ค่ะค่ะ
3อายุ70มีการป่วยแล้วการป่วยเนี่ยอาการป่วยของท่านเนี่ยไม่ใช่ผมหรือว่าใครจะบอกว่าท่านป่วยแต่อาการของท่านป่วยจริงนะฮะถ้าไม่ป่วยจริงอะหมอเขาจะกล้ายืนยันไหมว่า ป่วย
ค่ะคุณวรชัย
แล้วก็ต้องรักษาตัวต่อครับ
ค่ะค่ะอ่ะอันนี้คุณวรชัยอธิบายในมุมที่คุณวรชัยได้ เหมือนกับเรื่องของกระบวนการยุติธรรมนะคะในมุมของคุณวรชัยเองแต่ทีนี้ใน คือตอนนี้ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็จะมีผลต่อพรรคเพื่อไทยไหมคะเรื่องของความศรัทธาความเชื่อมั่นการพักโทษของคุณทักษิณครั้งนี้
ผมว่าไม่กระทบเลยแม้แต่นิดเดียว ผมว่าเป็นเรื่องที่ทำให้พรรคเพื่อไทยเนี่ย คึกคักมากกว่าแล้วทำให้คนเชื่อมั่นต่อพรรคเพื่อไทยมากกว่าก็ต้องยอมรับว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยต่อยอดมาจากพรรคไทยรักไทย
อืม ค่ะ
นโยบายต่างๆแล้วก็คุณอิงเนี่ยก็เป็นลูกสาวท่านนายกทักษิณ เพราะฉะนั้นพรรคเพื่อไทยเนี่ย ก็จะได้รับอิทธิพล ในเรื่องของความคิดความสามารถจากลูกสาวของท่านนายกทักษิณซึ่งมีประสบการณ์โชคโชนบริหารประเทศสำเร็จมา แล้ววันนี้จะดีกว่าก่อนอีกนะเพราะท่านนายกทักษิณไปอยู่ต่างประเทศเนี่ยรู้จักคนทั่วโลกนักธุรกิจทั่วโลกการทำการค้าของประเทศทำธุรกิจเนี่ยรายได้ประชาชาติของประเทศเนี่ยมาจากเงินทุนต่างประเทศที่ไหลเข้ามามาจากการท่องเที่ยวมาจากการส่งออกถึง 60% เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่จะเอาเงินต่างประเทศเข้าประเทศได้เนี่ย สร้างความเชื่อมั่นได้เนี่ยผมว่า ท่านทักษิณครับวันนี้คนที่ทำได้
อืมอืม ค่ะค่ะ
แล้วก็ความที่มีบารมีทางการเมืองเนี่ยท่านเคยเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็ สังเกตได้เลยครับว่าพรรคการเมืองแต่ละพรรคเนี่ย ไม่ว่าพรรคอะไรเนี่ย ก็เคยเป็นลูกน้องของท่านทักษิณทั้งหมด
อืมอืมอืม
เราก็ยอมรับเราก็เห็นอยู่เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย สถานการณ์มันเปลี่ยนนะและสถานการณ์จะเป็นบวกสำหรับประเทศไทย
ค่ะค่ะคุณวรชัย
ผมยังมั่นใจว่าภายในไตรมาสที่ 4นะเศรษฐกิจของเราเนี่ย
อ่า
ได้อัดฉีดกระเป๋าตังค์ดิจิตอลเข้าไปเนี่ยชาร์จแบต ให้แบตเตอรี่มันมีไฟเพื่อไปชาร์จเครื่องยนต์เศรษฐกิจ
ค่ะ
แล้วประเทศไทยจะเศรษฐกิจจะโต
ค่ะคุณวรชัย
ครับ
วันนี้เวลาเราอาจจะกระชับกระชับหน่อยงั้นสุดท้ายเลยที่คุณวรชัยพูดมาเนี่ยพูดถึงแต่ผลงานของนายทักษิณตั้งแต่อดีตนะแต่ตอนนี้มันณปัจจุบันไงคะมันก็เลยถูกเปรียบเทียบว่าอ้าวแล้วอย่างเงี้ยจะเป็นนายกสองคนซ้อนกันหรือเปล่าสองคนสามคนอย่างเงี้ย
เป็นนายกต้องโปรดเกล้านะครับผ่านสภานะครับ
ค่ะเข้าใจค่ะ
ไม่ใช่ง่าย คือนั่นคือเรื่องที่ว่ากันไปโจมตีกันไปมันง่ายเลยฮะ
อื มค่ะค่ะ
ใช่ไหมครับมันต้องโปรดเกล้ามันต้องผ่านสภาและท่านนายกเศรษฐาเนี่ยท่านทำผิดอะไร ถ้าทำผิด
อืม
ก็ต้องว่ากันไปกระบวนการประชาธิปไตยอภิปรายในสภาตั้งกระทู้อภิปรายไม่ไว้วางใจ มันเป็นเรื่องกระบวนการทางสภา มันไม่ใช่ว่านายกทักษิณจะสั่งปลดได้หรือใครจะตั้งได้
ค่ะ
มันอยู่ที่กระบวนการทางประชาธิปไตยครับ
ค่ะค่ะ
ไอ้คำว่านายก3 คน 4 คนเนี่ย เป็นการสร้างความขัดแย้งต่อเราพูดกันไปมันเป็นไปไม่ได้หรอก
อืมค่ะ
ท่านนายกทักษิณก็เป็นอดีตนายกที่มีความรู้ความสามารถ
อืม
นำประเทศชาติมีเกียรติยศมีศักดิ์ศรีใช่ไหมครับท่านนายกเศรษฐาเนี่ยผมก็ดูว่าท่านขยันทำงาน
ค่ะค่ะ
ท่านไม่ขี้เกียจเลยแล้วก็วิสัยทัศน์ท่านก็
อืม
เราเห็นอยู่ว่าความเชื่อมั่นของประเทศไทยเนี่ยสามารถดึงนักลงทุนมา เยอะแยะหลายแสนล้านบาทแล้วแต่ว่าผลที่จะรับเนี่ยไม่ใช่ว่า คนเนี่ยเอาเงินมาเป็นแสนแสนล้านมาทีเดียวเลยฮะมันต้องมาสร้างโรงงานกระบวนการผลิตส่งออกมันต้องค่อยๆขยับขยายโตขึ้นเรื่อยๆวันนี้ประเทศไทยเนี่ยถูกผลไม้พิษเนี่ย กำลังออกลูกออกผลและผลลัพธ์ต่อจากผลไม้พิษจนมาถึงรัฐบาลนี้เศรษฐกิจของประเทศไทยเนี่ยโตต่ำที่สุดในอาเซียนทุกคนก็รู้อยู่เพราะผลไม้พิษใช่ไหมครับ
อืม ค่ะค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราปลูกต้นไม้ใหม่ต้นไม้ประชาธิปไตยใหม่โดยพรรคเพื่อไทย โดยนายกเศรษฐา ด้วยทีมงาน แล้วก็ใส่ปุ๋ยให้อาหารให้น้ำเนี่ยผมว่าไม่นานนะต้นใหม่โตต้นเก่ามันก็ต้องตายไปต้องโค่นทิ้งฮะ
ค่ะค่ะอ่ะก็วันนี้ได้แลกเปลี่ยนกันพอสมควรนะคะคุณวรชัยก็กำหนดการตามเดิมนะคะที่อิมพีเรียลสำโรงอ่ะ
ครับ ครับ ครับเชิญพี่น้องทุกท่านครับทุกกลุ่มเลยเชิญนะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะวันนี้ต้องขอบคุณคุณวรชัย เหมะอย่างมากนะคะที่สละเวลามาพูดคุยกับเราในรายการสดๆค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับ ขอบคุณครับคุณเอื้อยครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะก็เวลาของเราอาจจะกระชับด้วยนะคะท่านผู้ชมอ่ะ เอางี้ก็เขาก็ฉายภาพในมุมของคุณวรชัยเองนะคะ